สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เราดูเทคโนโลยีสำหรับเด็กๆกันนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสค่ะ จัดทำโมเดลสื่อสร้างภูมิเกราะป้องกันสำหรับเด็กเล็ก ให้พวกเขาได้รู้เท่าทันปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ทั้งเหล้าบุหรี่การพนัน แล้วก็อุบัติเหตุทางถนนค่ะ สื่อกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ผลิตออกมาเหมาะสำหรับเด็กในทุกวัยเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและสังคมเกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ และพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เด็กและเยาวชนเป็นบุคลากรที่ต้องได้รับการดูแล สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ชูโมเดลสื่อสร้างภูมิเกราะป้องกันเด็กเล็ก จัดสัมมนาบทสรุปการสร้างภูมิคุ้มกันจากปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่ การพนันและอุบัติเหตุทางถนน สำหรับเด็กวัยอนุบาลและนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้น ผ่านชุดสื่อกิจกรรมของโครงการอารักษ์และโครงการอาสา มีการสาธิตฐานกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการสร้างเสริมสุขภาวะ ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนของโครงการค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพที่สำคัญในกลุ่มเด็กและเยาวชนไทยยังเป็นเรื่องบุหรี่และเหล้าทำลายสุขภาพ ส่งผลกระทบ นำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยง อย่างเช่น อุบัติเหตุทางถนนเป็นต้น เด็กเล็กๆ ก่อนที่จะเป็นวัยรุ่น เป็นวัยที่กำลังพัฒนาทัศนคติ ความเชื่อและการตัดสินใจค่ะ มีข้อมูลงานวิจัยจากสหรัฐอเมริการะบุว่าเด็กอนุบาลอายุ สามถึงหก ปี สามารถซึมซับทัศนคติความเชื่อ รับรู้เรื่องการสูบบุหรี่และดื่มเหล้าได้จากผู้ใหญ่และสภาพแวดล้อมสังคม โดยเฉพาะเด็กที่มีคนในครอบครัวสูบบุหรี่และดื่มเหล้า เด็กเหล่านี้จะรับรู้ว่าพฤติกรรมสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเป็นสิ่งปกติธรรมดา ถ้าปล่อยให้เด็กๆอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ เมื่อเติบโตขึ้นเขาจะกลายเป็นผู้เสพโดยไม่รู้ตัว
อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ย อุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยเป็นสาเหตุลำดับต้นเลยค่ะของการเสียชีวิตของเขา การพนันเนี่ยก็ถูกรุกเร้าจากเรื่องของพนันออนไลน์ สิ่งที่เราจะต้องการให้เยาวชนเนี่ยห่างไกลจากปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลูกจิตสำนึก อันนี้ก็เป็นแนวคิดของการทำโครงการอาสาและโครงการอารักษ์ แล้วก็เริ่มต้นที่ตั้งแต่เด็กอนุบาล เพื่อก่อนที่เขาจะเริ่มเข้าสู่พฤติกรรมต่างๆที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยง เราต้องมีการป้องกัน ทำให้เขามีสติมีวิธีคิดแยกแยะ แล้วก็สามารถผ่านสถานการณ์ไปได้อย่างดี สสสเนี่ยเห็นความสำคัญเรื่องนี้จึงได้ไปชวนให้เกิดการพัฒนาชุดการเรียนรู้เกิดขึ้น มุ่งเน้นให้เด็กเยาวชนสามารถที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆในในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นคง แล้วก็ไม่ตกไปอยู่ในสภาวะของความเสี่ยงค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงต่างๆต้องมีการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาคือทัศนคติและความเชื่อ เกิดจากการซึมซับจากครอบครัว การปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยสร้างเป้าหมายใหม่เป็นกลุ่มเด็กอนุบาลที่ต้องการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเน้นการพัฒนาความเชื่อ ทัศนคติ ลักษณะนิสัย ทักษะ สอนวิธีการจัดการความกลัว ความเครียด ในแนวทางและค่านิยมพึ่งตนเองในการแก้ปัญหา โครงการอารักษ์อาสาเป็นตัวช่วยที่มีแนวคิดพัฒนากิจกรรม ฝึกสติผ่านการเล่น ผสมผสานหลักทักษะพัฒนาสมอง การคิดวิเคราะห์ปัญหา การฝึกเด็กๆให้รู้จักคิดตัดสินใจแก้ปัญหา และทดลองใช้ชุดสื่อกิจกรรมกับโรงเรียน หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ สร้างการเล่นที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง สร้างแนวคิด Design Thinking ผ่าน ห้า ยุทธศาสตร์คือการสร้างความตระหนักถึงภัยจากเหล้าและบุหรี่ผ่านละคร การวินิจฉัยความเป็นกลุ่มเสี่ยงของเด็กผ่านกิจกรรมร้านค้า การฝึกจัดการความเครียดด้วยปัญญาแทนการพึ่งเหล้าและบุหรี่ การรู้วิธีดูแลสุขภาพจากการล้างมือให้สะอาดและฝึกตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว การเป็นไอดอลเด็กเพื่อเป็นกระบอกเสียงสอนผู้ใหญ่ให้ตระหนักถึงภัยจากเหล้าและบุหรี่ค่ะ กิจกรรมแบ่งเป็น สี่ กลุ่มคือกลุ่มสัมผัส ฝึกให้เด็กค้นหาตัวเอง กลุ่มสัมพันธ์ ฝึกให้รับรู้ว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและฝึกตนเองให้อยู่รอดจากความเสี่ยง กลุ่มสัมปชัญญะ ฝึกคิดริเริ่มแก้ปัญหาเข้าใจในความปลอดภัย และกลุ่มสำรวจ ฝึกให้เข้าใจความหมายปัจจัยเสี่ยงในสังคมและหาวิธีแก้ปัญหาให้สอดรับค่านิยมวัฒนธรรมและกติกาของสังคม
ถ้าเป็นโครงการอารักษ์เนี่ยค่ะ เราลงพื้นที่กับโรงเรียน โรงเรียนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ แล้วก็กลุ่มโรงเรียนในบริเวณใกล้เคียงในแต่ละจังหวัดเนี่ย เราลงไปแล้ว ยี่สิบสอง โรง สิ่งที่เราพบ ที่พบชัดเจนเนี่ยค่ะ เด็กเห็นความสำคัญของการใช้อุปกรณ์ปลอดภัยก็คือหมวกกันน็อก แล้วก็เข็มขัดนิรภัย อันนี้เห็นผลชัดเจน เด็กๆจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ เช่นบอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาไม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยอมที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม
ครอบครัวคือหลักสำคัญในการปลูกฝังบ่มเพาะเด็กๆ พ่อแม่เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับบุตรหลาน หากพ่อแม่มีพฤติกรรมเสี่ยง ลูกจะซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึก ชุดสื่อกิจกรรมเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้จริง ผู้สนใจสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ดาวน์โหลดชุดกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อารัก แดชโปรเจกต์ ดอท คอม เราให้ความรู้เขาตั้งแต่เด็กๆค่ะ พอโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะมีความรู้ในการป้องกันปัจจัยเสี่ยงที่จะกระทบสุขภาพค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect วันนี้สวัสดีค่ะ